สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็ผมได้ลุยเกตลีกนะฮะด้วย IV ศูนย์ นะฮะตัวใหม่นะฮะ เป็น Lanturn นะครับโปเกมอนน้ำไฟฟ้านะครับ Slowbro นะฮะน้ำพลังจิตแล้วก็ Pidgeot นะครับ normal บินนะครับผม ก็ มาดูกันว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะฮะส่วนตัว Lanturn นะครับ ก็จะมีท่า Spark นะฮะแล้วก็ Thunderbolt นะฮะ Slowbro เป็น Water Gun Water Pulse นะฮะ Pidgeot เป็น Air Slash Aerial Ace แล้วก็ Brave Bird นะครับผมก็ IV ศูนย์ สู้ได้ครับ ไม่มีปัญหา ไม่เกี่ยวกับ IV ครับมันขึ้นอยู่กับธาตุและการวางแผนนะครับผม ศูนย์สู้ได้อยู่แล้วนะฮะ มามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคนแรก นะฮะเราจะตีนแบบต่อเนื่องยาวๆห้าตาติดไม่มีตัดต่อนะครับ อาจจะดูกันยาวหน่อยนะฮะคนแรกแพทแพทเทอร์ นะครับแพทเทอร์ นะฮะอันนี้ผมอยู่ rank สี่นะแล้วก็ชนะรอบนี้ผมก็น่าจะไป rank ห้าแหละนะครับ มาโอ้โหเจออาร์เทเลียครับ meta เลยตัวแรก นะฮะ Lanturn พอสู้ได้นะครับเพราะเรามีท่าไฟฟ้าซึ่งโปเกมอนบินมันแพ้ แต่ว่าเขาเป็นโปเกมอนมังกร บินนะฮะก็ทนไฟฟ้าได้พอสมควรนะฮะ มาปล่อยไปก่อนเลยครับ Thunderbolt นี่นะฮะเกราะไหมเกราะอยู่แล้วครับผมปล่อยไปอีกครับ นะฮะถ้ามังกรนี่มันดูดเราได้ดีจริงๆนะฮะ แล้วเขาจะปล่อยมาน่าจะเป็นท่า Sky Attack หรือเปล่า นะฮะกางเกาะไว้ก่อนครับอ๋อ Dragon Pulse ครับผม อ่านะฮะแล้วเขาก็เปลี่ยนตัวนะฮะเอาไฮโน่มานะครับ ผมเก็บ Energy ไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ปล่อย Thunderbolt ไปหนึ่งรอบ นะฮะไฮโน่จะกางเกาะไหม ไฮโน่ไม่กางเออกางเกาะทีนี้เกาะเขาหมดแล้วครับผมเปลี่ยนเอา Slowbro มานะฮะ เนื่องจากท่าแรกเขาเป็นท่าพลังจิตนะ Slowbro พอจะทนไหวนะฮะ ส่วนท่าที่สองไม่ทราบครับ ลองดูฮะ ไอ้ยา Shadow Ball <laughs> ชิบหายแล้วครับ เอาน่ะเราปล่อย Water Pulse ทันอยู่ครับ อ่านะครับเราปล่อย Water Pulse ไปทันอยู่ฮะแล้วก็ไฮโน่ก็น่าจะ ไม่ตายนะฮะแต่ผมมี Pidgeot รออยู่นี่ Pidgeot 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 ลงมาเลยลูกนะฮะ นั่นแหละฮะนี่ Pidgeot ตีไปตีไป นะฮะแล้วเขาก็น่าจะปล่อย Shadow Ball มากางเกาะไว้ก่อนครับไม่งั้น Pidgeot ตายแน่นอน นั่นแหละฮะ ตีไปครับ ตีเอาจนไฮโน่ตายครับ เก็บ Energy อย่างเดียวครับ แล้วเขาก็น่าจะปล่อยนกปีกเมฆมานะฮะ อ่า นั่นแหละ ผมก็เปลี่ยนเอา Lanturn มาปล่อยท่า Thunderbolt ครับ นี่ รักษา Pidgeot ไว้ ปล่อย Thunderbolt ไป Great ครับ Excellent ครับผม นี่ นะฮะ แล้วเขาก็น่าจะปล่อยท่ามาครับ อย่าง อย่างโอ้นานขนาดนี้นะฮะ Dragon Pulse แน่นอน นั่นแหละครับ Dragon Pulse นะฮะ เรียบร้อยครับ เจอ Pidgeot เข้าไป ตัวที่สอง เอ้ย ตัวที่สามเป็นไลชูครับ เจอ Brave Bird หน่อยครับ ไลชู Brave Bird ท่ามันแรงนะฮะ ไลชูก็ไม่เหลือครับ อาจจะไม่ถึงตายแต่ก็สาหัสครับ นี่ นะฮะ ต่อด้วย Aerial Ace ครับผม นี่ นี่ นะฮะ ท่าบินนี่เป็นท่าที่ swift ยากที่สุดแล้ว <laughs> อันดับหนึ่งนี่แอไอ ไอ swift ท่าบินนะฮะ อันดับสองนี่น่าจะเป็นท่าพลังจิต นะครับ อ่ะ คนแรกผ่านไปครับ มาดูคนที่สองกัน นะฮะ Great League นะฮะ rank สี่ นะครับ อ่า การแข่งขัน PVP จะแบ่งเป็นสี่ เป็น season นะฮะ ซีซั่นนี้จะเริ่มจาก Great League เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไป Ultra League แล้วก็ Master League นะครับ แล้วก็จะรวมลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเมื่อกี้ไม่ได้ดูชื่อเลยนะฮะ Lanturn เจอกับสกาโมลี่ โอ้โห ตัวนี้แพ้ไฟฟ้าอย่างแรงครับผม super effective นะฮะ เจอ Thunderbolt ไปนี่ไม่เหลือครับ ทำไมกลางเกาะนี่ก็ไม่รู้ว่าไงล่ะฮะ อย่างน้อยเราดูดเกาะเขามาได้หนึ่งเกราะ นั่นแหละฮะ แล้วเขาก็น่าจะปล่อย Sky Attack มาครับผม เราก็กางเกราะเหมือนกัน นะฮะ รักษา Lanturn ไว้ก่อนเพราะ ในทีมชุดนี้มี Lanturn ตัวเดียวที่เป็น meta ของผมนะครับ แล้วเขาเปลี่ยนพืชครับ โอ้โห นะฮะ เราก็ตีนะฮะ น้อง น้อง น้องนะครับ น้องปล่อยท่าอะไรจ๊ะ Left Blade หรือเปล่าจ๊ะ นี่นะฮะ พอไหวครับ แล้วเราก็ตีไปครับ ตีน้องไปนะฮะ ตีน้องไปเก็บ Energy ไปเรื่อยๆ แล้วปล่อย Aerial Ace ครับ โปเกมอนบินชนะพืชอยู่แล้วนะฮะ แต่ตัวนี้อึดเหมือนกันนะ ป้าบเขาให้นะฮะเกราะหมดแล้วใช่ไหมอีหนู แล้วเขาน่าจะปล่อย Leaf Blade มาอีกรอบหรือเปล่านั่นแหละครับ เสียดาย Energy ครับ <laughs> กางเกราะไว้ก่อน เกราะหมดเหมือนกันครับทีนี้ นะฮะแต่เรามี Energy นะฮะตัวต่อไปเขาเป็นอะไรครับสกาโมลี่นี่โดน Brave Bird นี่เรียบร้อยเลยนะบอกไว้ก่อน นี่สกาโมลี่อ๋อเจอ Brave Bird หน่อยครับ โอ้โหเมื่อกี้หลุดไปอันหนึ่ง ป้าบเขาให้นะฮะหายวาบหายวาบนะฮะแล้วก็ส่ง Lanturn มานะฮะแต่ว่าผมตัดสินใจเปลี่ยน Slowbro นะฮะเปลี่ยนเป็น Slowbro ลงมาเพื่อ รับท่าไอ้ Sky Attack เขาก่อนนะครับอยากเก็บ Lanturn ไว้ แต่บังเอิญเนี่ยฮะโชคดีมากเลยเขาค้างครับ Slowbro ผมก็เลยรอดตัวครับ แล้วตัวที่สามก็เป็น บาทีโอดอนครับผมโอ้โหบาทีโอดอนแพ้น้ำครับ นี่นี่นี่ เขาเป็นเหล็กหินครับแพ้น้ำ ป้าบเขาให้ นะฮะแต่บาทีโอดอนเนี่ยมันอึดครับ แล้วเขาก็จะมีท่า Stone Edge กับ Flamethrower ปล่อยมาแล้วฮะน่าจะเป็น Stone Edge แล้วครับ ปล่อย Flamethrower ก็ไม่ไหวนะ <laughs> นั่นแหละฮะ Stone อุ้ยเกือบตายอะนะฮะแล้วก็ปล่อย Water Pulse ไปนะฮะ บาทีโอดอนไม่เหลือครับ ถ้าเหลือเราก็ยังมี Lanturn ครับ นั่นแหละฮะ เรียบร้อย คนที่สองผ่านไปเมื่อกี้มันมีค้างนิดนึงตรงสกาโมลี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นจังหวะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะเขาเปลี่ยนตัวนะครับ แล้วมันมันอาจจะกดแบบ กดไม่ติดแล้วเขาก็เปลี่ยนอีกกดไม่ติดแล้วเขาก็เปลี่ยนอีกอะไรประมาณนี้มากกว่าไม่น่าจะเป็นการค้างนะครับ อ่ะตัวต่อไปครับผม มามาเกรทลีกนะฮะคุณซูติงนะฮะเกือบอ่านเป็นส้มติงแล้วฮะหรือซุ่งติงวะ <laughs> คุณซูติงนะฮะหกหกหกเก้า น่าจะเป็นคงไต้หวังเปล่า มา แลนเทล ฮาริยาม่าโอ้โหนะฮะตัวนี้มันมีท่า Dynamic Punch นะฮะ ตีไปก่อนครับผมไม่อยากเปลี่ยนเอา Pidgeot มาอ่ะเขาเปลี่ยนก่อนครับ อ่านึกยังไงเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ อ๋อมันทนไฟฟ้าเหรอเจอนี่ครับ Slowbro เข้าไป มีค้างนิดหนึ่งเว้ย แล้วเขาก็มีท่า Wild Charge นะครับเราต้องกันไว้ก่อน นะฮะ ตัวนี้เป็นโกเลมเป็นหิน โกเลมอาโรอ่าอ่าโกเลมอาโรล่านะฮะ เป็นหินไฟฟ้าแพ้น้ำนะฮะ super effective เลยนะฮะ เนี่ยฮะ ตีท่าแรกยังไม่ทันปล่อยท่าสองเลยตายแล้ว นะฮะ แล้วก็ Slowbro เดี๋ยวน่าจะเอามาจัดการกับ เอ่อ อ่ามีเรามีท่า Water Pulse รออยู่นี่ฮะ เราก็ต้องปล่อยใส่ Pidgeot ก่อนแล้วครับ นี่นี่นะฮะ nice ครับ เอ great ครับ excellent ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ เกราะหนึ่งเกราะดูดมาแล้วครับ โอ้โห นานขนาดนี้เขาน่าจะมีท่าเฮอริเคนครับ นะฮะ ถ้านานขนาดนี้เขาน่าจะมีท่าเฮอริเคน นะฮะ ดูว่าเขาจะใช้เกราะอีกหรือเปล่า อ่า ไม่ใช้ครับ ทีนี้เราตีได้ยาวเลยครับ เนี่ยเขาไม่ปล่อยนะฮะ เขาคิดว่าหนึ่งเขามีเฮอริเคนนะฮะ ซึ่งเก็บ energy นาน ฮาริยาม่ามา โอ้โห เรียบร้อยครับ อ่า เราก็ส่ง Pidgeot ไปครับ Pidgeot เนี่ย ชนะฮาริยาม่าได้อยู่ แต่ฮาริยาม่าไม่รู้ปล่อยมาท่าอะไรกันไว้ก่อนครับ Dynamic Punch ครับผม ตีไปครับ ตีไป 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 เก็บ energy ไปลูก เก็บ energy ไป เก็บอีกทีหนึ่งทันไหมลูก เก็บอีก ไม่ทันชิบหายแล้วครับ ไอ้ยานะฮะ Dynamic Punch มา ตายครับ Pidgeot เรียบร้อยเลยไม่น่าห่วงเลยว่ะ <laughs> ตัวสุด อ่ะ ตายหมดเหมือนกันนะฮะ อ่า ห่วงเกราะ ไม่น่าห่วงจน Pidgeot เลยปล่อยไปก็ชนะแล้ว <laughs> นะครับ มาคนที่สามนะครับ คีด้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ บางทีเราก็ห่วง energy เกินไปนะ คำนวณผิด แพ้เลย เมื่อกี้ นะฮะ แพ้ในการต่อสู้นะฮะ อ่า Registeel ครับ Lanturn เราพอสู้ได้นะฮะ นะฮะ Registeel ก็ meta ทั้งนั้นนะครับ ปล่อยอ่า Thunderbolt ไปรอบหนึ่งนะฮะ ดูซิว่าเขาจะใช้เกราะไหม ไม่ใช้เกราะก็ลดเยอะนะฮะ แต่ไม่ถึงขั้นเยอะมาก นั่นแหละครับ นะฮะ แล้วเขาปล่อยท่ามานะฮะ มาวัดดวงกันนะฮะ ว่าเขาจะปล่อย Focus Blast หรือว่า Flash Cannon โอ้โห Focus Blast ครับ ชิบหายแล้วครับ หายไปครึ่งหนึ่งเลย นะครับ โอ้ไม่ไหวครับ ทีนี้เราปล่อยท่า Thunderbolt ไปเขาน่าจะกันนะฮะ โอ้ทีนี้ถ้าเขาปล่อยมาอีกรอบหนึ่งเราก็ต้องกันแล้วฮะ ผมจะเปลี่ยนเอาพี Pidgeot มารับท่า Focus Blast นะฮะ นะฮะเนี่ยเปลี่ยนไม่ทันนะมันมาก่อน นะฮะมาสักก่อนเราต้องกางเกราะโอ้โห ลางไม่ดีครับ แล้วเขาเป็นเลจิสตีลเอ้าหนีโอ้โหเบต้ามาอีกตัวหนึ่งครับปลาดุก โอ้โหตายเลยคือ เป็นปลาดุกไม่เป็นไรครับ ให้เขาเล่นกับ Slowbro ไปผมจะไม่กางเกาะนะผมจะปล่อยเขาแล้วก็ตีไปเรื่อยๆ นะครับ ตีปลาดุกด้วย Slowbro ไปเรื่อยๆครับ โอ้ยสอง meta เลยนะชุดนี้นะเลจิสตีลกับปลาดุกนะ โอ้โหนะฮะถ้า Mud Bomb มันแรงฮะ ดูว่าปล่อยเวอร์เทอร์พอลทันไหมทันทันไหมทันครับ ดูดเกาะเขาไม่ได้หนึ่งเกราะแน่นอนครับ นั่นแหละ นะฮะแล้วผมก็ตีไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยเขาปล่อยมัดมัดบอมมาผมไม่กลางนะปล่อยให้ Slowbro ตายไปแล้ว เอา Pidgeot ลงมาสู้ครับ นะฮะ นี่นะฮะเอา Pidgeot ลงมาจิกไปลูกจิกมันไปเลยลูก แล้วเขาก็เปลี่ยนตัวเอาสกาโมลี่มาครับผมเปลี่ยนเอา Lanturn มาปล่อย Thunderbolt เข้าไปครับนี่ นะฮะ คือไม่ตายก็สาหัสแล้วฮะสกาโมลี่ โอ้โหนี่ เขาใช้ meta สามตัวเลยนะ นะฮะ แล้วผมก็กางเกราะครับ เขาปล่อย Sky Attack มาเราจะตายเอานะฮะต้องกางเกราะแล้วก็เดี๋ยวผมจะปล่อยท่าแรกใส่สกาโมลี่แล้วเก็บ Energy ไว้ นะครับเพื่อเอาไปปล่อยใส่อ่า ปลาดุกหรือเปล่าเขาน่าจะปล่อยปลาดุกลงมาอ่ะหาพร้อมท่าเลยเว้ย ทีนี้ปลาดุกเขาจะไม่มี Energy นะครับ โอ้โหนี่คนนี้ใช้ meta สามตัวเลย นะฮะ เปิดไปครับผมปล่อย Aerial Ace ไปครับปล่อยไปสิลูกเดี๋ยวมันปล่อยมานะครับปลาดุกน่าจะตายนะครับแล้วเขาก็จะปล่อยเลจิสตีลลงมาผมจะใส่ท่า Brave Bird ลงไปครับ นั่นแหละฮะ Brave Bird ลงไปตายไหม ตายทีเหอะ <laughs> นะครับ ลุ้นกันครับ Brave Bird โอ้โหไม่ Excellent ด้วยนะเมื่อกี้ ชีพหายไม่ตายครับแต่หน้าแรกเขาตีเราไม่เข้าตีไปเลยลูกตีไปตีไปนั่นแหละครับชนะจนได้นะฮะเป็นไงครับเจอ meta สามตัวก็เอาชนะมาแล้วครับ เลจิสตีลปลาดุกแล้วก็สกาโมลี่ครับ มามามาคนต่อไปคนที่ห้าครับคนสุดท้าย นะฮะเพวันบ็อกครับ เพวันเอ็กบ็อกนะครับแล้วมาเล่นโกทำไมอ่าไม่ใช่ <laughs> นะครับ โอ้โหนี่ผมยัง ยังไม่แพ้เลยนะสี่ตาไอ้ยะ ชิปตรีครับตัวที่ผมไม่อยากเจอมากที่สุด แย่แล้วครับ โอ้โหผมต้องเปลี่ยนเอา Pidgeot ลงมานะฮะ แล้วเขาเปลี่ยนหนีเอาสกาโมลี่มาชิบหายแล้ว นะครับแล้วผมก็ปล่อยเบฟเบิร์ดไป นะฮะโอ้ชิบหายแล้วครับถ้าเจอชิปตรีเนี่ยเพราะเรามีโปเกมอนน้ำสองตัว นะครับคือถ้าเป็นการใช้งานปกติเนี่ย โอ้แล้วเขาก็ปล่อยนานะครับ นะฮะกันไม่กันดีวะ ไม่กันแล้วกัน ตายไปเลยครับ จริงๆผมวางแผนผิดไปนิดหนึ่งนะครับเนี่ย คือผมกะจะเอา Lanturn มาเก็บสกาโมลี่ นะครับ แต่จริงๆเมื่อกี้ผมน่าจะใช้เกราะกับ Pidgeot นะครับสองเกราะเพื่อเอาชนะสกาโมลี่ให้ได้นะฮะ เสียดายเสียดายวางแผนผิดไปนิดเดียวครับ คือถ้าถ้า Pidgeot ยังอยู่ผมก็มีโอกาสชนะชิปตี้นะ คิดว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยครับเขาปล่อยมาก่อนด้วยแล้วเราก็ต้องเปิดเกราะครับเพราะเขามีท่าเล็บทอร์นาโดกับ ท่าอะไรโฟลเพย์ เนี่ยครับเล็บทอร์นาโดครับ ทอร์นาโดใบไม้ครับพายุใบไม้ เราปล่อยท่า Thunderbolt ไปเขามีเกราะครับ โอ้ยหนักครับรอบนี้ผมเปลี่ยนเอา Slowbro มา เปลี่ยนมาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะรู้ว่าแพ้แต่ผมไม่เคยหนีครับ นะครับรอบนี้ก็แพ้แน่นอนเขาเนี่ยมีท่า พายุใบไม้นะฮะเล็บเล็บทอร์นาโด เศร้าครับ ปล่อยวอเตอร์พอลไปเขาก็มีกันครับ ไม่น่าเลยเมื่อกี้ ถ้าผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเมื่อกี้พีผมมี Pidgeot สองเกราะแล้วเอาชนะสกาโมลี่มาได้จะเจอกับตัวอะไรนะฮะ ก็อาจมีโอกาสชนะได้นะฮะ พลาดไปนิดเดียวนะฮะไม่เป็นไรนะฮะเนี่ยฮะเกม นะฮะ ก็วางแผนผิดก็มีโอกาสแพ้ครับ ไม่ว่าจะใช้ตัวอะไรตัวร้อยก็แพ้ได้ครับ ถ้าเจอตัวแพ้ธาตุขนาดนี้ นะครับ อ่ะ นะครับก็ยอมแพ้ครับ คาราลาวะชิปตรีนะครับโอเคนะครับก็ ลองสนุกกับเกมนะฮะอย่าอย่าไปคิดว่าตัวเราไม่มีตัว ไอ วี ดีๆนะครับ ตัวไหนก็สู้ได้นะครับถ้าเราวางแผนได้ดีนะครับ แล้วก็จัดทีมได้ถูกต้องนะครับแต่จัดทีมอย่างผมนี่ไม่ไหวนะมีน้ำสองตัวโอ้ได้ซิกซกุล กาลาเลียนครับ อ่าใครอยากได้ก็ PVP เอานะครับผม นะครับ ก็คือจัดทีมเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันอีกที ผมอาจจะทำทำอ่าคอนเทนต์จัดทีมนะ ว่าทีมจัดแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ ชอบคลิปแบบนี้ อยากให้ผมทำคลิปอีกนะครับ ก็ อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็มาคอมเมนต์กันแล้วกันนะครับ ใต้ใต้คลิปเลย แล้วก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปอีกเรื่อยๆนะครับ ลงความเห็นกันได้นะครับ ชมกันได้ ติชมกันได้ครับ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ